ก็คือเจ้าผีเว้ยเหี้ยคือผีเกาะ
มึงขี้โม่เปล่าไอ้ทามมึงอาจจะขี้โม่ก็ได้นะเว้ย
ก็แล้ว เนี่ยเฮ้ย ผมไม่ได้ขี้โม้ครับเพราะว่าผม
ขี้โม่
ขี้แตก เฮ้ยเอ้ยไม่เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เอ้ย
เออ
ไอ้
ขี้แตก
เอ้ยไอ้เมื่อกี้คอร์
ได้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 ครับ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 
ไอ้ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูพูดเลยไอ้ไกลได้ฉากเป็นลงเลยไอ้เหี้ยกูพูดเลย
ขี้แตก ขี้แตก
ขัดได้บ่วะ
เตชไหม
โอ้โห
เฮ้ยเยี่ยมเว้ย
อุ้ยเหี้ย ร้องอ่ะเหี้ยอะไรเนี่ยกูตกใจหมดเลย
เป็นไรอะ
เย็ดแม่ ภาพกูยังโหลดกระพริบกระพริบกระพริบอยู่เลยเหี้ย
ขอบขี้แตก
<laughs>
หอขี้แตก
ไปไหน
เฮ้ย เฮ้ยเที่ยวบินของคุณ
ของผม
โอ้ยเสียงโทรศัพท์คนดังเลย
โอ้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งรับโทรศัพท์เลยเว้ยถ้า
ใครจะขี้ไว้สัส
เออ
รับโทรศัพท์มันจะเป็นการเริ่มเกมเลย
ไม่เชื่อขี้โม้ไอ้ผาย
เรากด
ไหน
เอง
โทรศัพท์ว่าตาไม่ค่อยดีแก่
นี่
โอ้ยภาพไม่
แล้ว
เอ้า
โหลดไอ้เย็ดแม่
เอาแล้วไหนโทรศัพท์วะ
นี่ไอ้แก่ ไอ้เหี้ยถามไฟฉายมีแค่นี้ไอ้แต่ถามไฟฉายก็
โอ้ยเหี้ย
แค่ตากบไงไอ้เหี้ย
กล้อง กล้องมีแต่15มี15
วัด
อะไรอะ อะไรกล้าเกิดอะไรขึ้น
ไอ้นี่น้ำตาข้อเหี้ย
ไอ้ดาว
ฮะ อะไร
เมื่อกี้ออกไปตามหาไอ้ก้าวอะ
นี่ไง
ไหน
นี่ไงก็
เอ้า The fuck ปิดแล้ว
มันมีสามชีวิต
อาสา
เอ่อ
กูปิด
อย่าปิดเปิดประตูเปลืองเลยดีกว่าแล้วเพื่อน
เฮ้ยกูแย่แล้วกูแย่แล้ว
เฮ้ยมีใครออกไปมันจนภัยกับกูเปล่า
เอาปะล่ะ
มึงตายแค่นั้นมา
สาวชีวิตไม่ใช่เรื่องเล่น
ก็แค่สามชีวิตอีอ่ะมันวิ่งไล่มึงยังไงวะกูอยากรู้จังเลย
ไกด์เนี่ยไอ้ไกด์
ไหนวะ
กูวิ่งไปตรงข้างหน้าเนี่ยกูตาย
กูไม่เชื่อ
เดินข้ามหมีมันเหมือนว่ามึงโดนปิดอ่ะแล้วมึงก็โดนฆ่าเลย
แล้วกูไม่เชื่อ
ไปไปเดี๋ยวกูนำเอง
ๆขอเช็คกล้องอยู่ข้างในนี้ละกันนะ
ไหนวะ ประสบการณ์สยองขวัญไง มึงไม่เกี่ยวแต่ไม่น่าวิ่งหนีเหรอเท่านั้นไม่หนี
วันนี้
ว้าว กูควรไวเลยว้ายว้ายว้าย
ไอ้ เหี้ย
อะไรวะเนี่ย
ไม่ใช่ของผ
อ๋อนี่ไงมันอยู่แคมป์สอง
ขี้โม้ยผอยอ่ะ
ไม่เชื่อเขาโม้ไอ้เหี้ยตายก่อนเลย
ทำไมกูกดวิ่งไม่ออกวะไอ้เหี้ย
โอ้ย กูบอกแล้วไอ้เหี้ยมันเหมือนมันจะกระแทกเหี้ยแล้วแม่งกดวิ่งไม่ได้เมื่อกี้
ไม่บอกอ่ะขี้โม้อะ
ไม่เชื่อ ไอ้ไก่เชื่อเปล่าไปออกไปเป็นตัวไทยกู
เออ
อ๋ออืม
ไอ้เหี้ย เหี้ยอะไรวะ
เวลาถูกแช่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ดาวเอา มันแอบได้คนเดียววะท่อมันแอบได้คนเดียววะไอ้เหี้ย
ว่าแต่พวกเราต้องเอาพลังงานมาจากไหนวะ
ท่อมันแอบได้คนเดียวไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เอาโมกุ
ไอ้เหี้ยกูเพิ่งเกิดมาอยู่ๆก็เป็นตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เข้ามาไม่เลยไอ้เหี้ย โคตรสวยเลย
เอาเอา เอา
เอา เอากูเกิดมาในห้องเอา กูเพิ่งเกิดเย็นแม่ เฮ้ยกูเพิ่งเกิดกูขอร้องกูขอร้อง
ฮะ ฮะ เป็นไรอะอ๋ออ๋อโดโกเลเฟดดี้
โอ้โหเสียงโคตร
โอ้โห
ปิดมาแล้ว
เอาโกเลเฟดดี้ don't stay still
โอ้ย
and keep the power on
โอ้ย
ไอ้ไก่
ขอร้องขอร้องขอร้อง
โอ้โห
ทีโพส
ไอ้น้
เฮ้ยพี่มีอะไรค่อยๆคุยกันสิพี่
ำมึงยิงข้างหลังไอ้น้
เฮ้ยเฮ้ยพี่ชาย
ฉันหนาว
ำคอขาดเลยอ่ะ แต่กระจายกระจอกเลยกู
โอ้ย โอ้ยแล้วทำไมไฟฉายมันเปิดไม่ติดวะเฮ้ย
แล้วประเด็นคือ time is frozen มันยังอยู่ใน time is frozen อยู่เว้ยกูว่ามันต้องทำเหี้ยอะไรสักอย่างเพื่อให้เวลากลับมาเดิมเชื่อกูปะ
ก็ไปจุดไฟให้ติด
นี่ยังไม่ติดอีกแล้ววะไอ้เหี้ยข่าวโบ๊ะข่าวโบ๊ะเลยแต่ ไอ้เหี้ยไอ้แต่ ไอ้เหี้ยกูนึกว่ามังคุดไอ้เหี้ย ข่าวโบ๊ะข่าวโบ๊ะเลยข้างหน้ามึงมีหมีอยู่แล้วเว้ยทำแต่เป็นหมีที่เป็นหุ่น
โอ้โหจีวะเนี่ย โอ้โห
ไอ้เหี้ยจอคอมสว่างแล้วมันดีจริงเลยเหี้ยไม่น่าเตือนแม่งเลยเนี่ยน่าจะให้เข้าไปตาย
แล้ว แล้วแกมันอยู่ไหนวะเฮ้ย
โอ้
อยู่ในใจคุณ
กูบอกกูไม่สามารถบอกได้เพราะว่า แผนที่กูไม่โหลด
กูก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะ
easy นี่หว่าแบบไม่ได้น่ากลัวเลย
เอ้ย เอ้ย ทำไมอยู่ก็มีไอ้เคียนั่นสเปาขึ้นมาตรงหน้าห้องเราวะ
อ๋อ
เอ้า
อ๋อโกลเด้นเฟรดดี้
อ่าเดี๋ยวดิ้นเลย
ดิ้นเลยดิ้นเลย
อ๋อ
ดิ้นเลยอ่ะ
อ๋อ
อยู่ๆก็เป็นลม
นี่แค่คืนหนึ่งนะนี่แค่คืนหนึ่งนะ
ไม่เห็นยากเลย
ไม่เท่าไหร่
อยู่ไม่เป็นลมหน้าขมำเลย